สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนปปผม Bawyor Channel นะพี่น้องนะมีกระเด็นแนวแซ่บๆมาฟังมาตอนพี่น้อง คือเก่าครับผมเป็นเมนูผัดเผ็ดหมูป่าเด้อพี่น้องเด้อ Bawyor ได้หมูป่ามา โลหนึ่งพี่น้องเอ้ยเอาได้มาผัดเผ็ดให้พี่น้องแซ่บๆน้ำ Bawyor โอ้รสจัดๆเด้อพี่น้องเด้อเครื่องสมุนไพรหอมๆมาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำ Bawyor เด้อพลังข้าวเหนียวคือเก่า มาพี่น้องตอนเที่ยง ใช้เวลาดุนได้จังหน่อยนะพี่น้องเมนูนี้ บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องกับ Bawyor ไอ้ถ่ายให้ดูโอ้ยพี่น้องเลยได้แหลนเฮ็ดกับข้าวก็ได้ สิมาตั้งกองถ่ายนี่คือที่บ่คือ <laughs> เอาหาเวลาเหมาะๆเดี๋ยว Bawyor สิถ่ายวิธีเฮ็ด ให้พี่น้องเบิ่งนำ หูใส่พริกไทยอ่อนพี่น้อง หอมๆ อืม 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 มีความกลิ่นป่านะพี่น้องนะ หมูป่าในเกาหลีเนี่ยเลยพี่น้องเอ้ยพอดี พี่น้องทางอื่นดอกเพิ่นใด ก็เลยอุดหนุนเพิ่นนำ อืมครับ อืมพี่น้องเลย หนังครับหนังมันกรุบกรุบดี สดเอาเลย อืม ใส่พริกไทยดำนี่มันเหมาะขนาด พริกไทยอ่อนแต่ดอก อืม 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 หนังมันพี่น้อง หนังหมูป่า เพิ่นได้มา สี่ตัว ตัวหนึ่งประมาณ มีตัวประมาณยี่สิบโลเนี่ยแหละพี่น้องเอ้ยตัวหนึ่ง ทีมงาน Bawyor กับพากันลงเงินซื้อน้ำเพิ่นแล้วก็เอามา เอามาเผาเอามาเฮ็ดเอา ก็เลยแบ่งพูดกัน อืม อืม รสจัดขนาดพี่น้องเลย กับแกมนี่กำลังดีบ่หยอวะ <laughs> อืม อืม กินผักแก้เผ็ด เครื่องสมุนไพรนี่ต้องถึงนะพี่น้องนะอาหารป่าเนี่ย อืม อืม ครับ อืม อืม เหือข้างหลังแตกออกพี่น้องเลย รสจัด อืม อืม เอาละ แซ่บคักพี่น้องเอ้ยเป็นเมนูผัดเผ็ดหมูป่า พูด เบื้องหนังมัน กึดๆพอดี หนังหมูป่า คักนะพี่น้องนะ เอามาฝากพี่ตอนน้องผัดรสจัดจ้านเครื่องสมุนไพรหลายๆหอมๆ คักพี่น้องเอ้ยโอ้ยเป็นกับแกล้มนี่อย่างดีเลยพี่น้อง เหลือนี่ก็บริทิมนะพี่น้องนะเอาไว้ ไปลาดข้าวสวงโอสวงโอนะพี่น้องนะลาดข้าวนี่ข้าวเหนียวข้าวเจ้าหอนๆโว้คักขนาดเลยเอ้า เอามาฝากพี่ตอนน้องเด้อพี่น้องเด้อเป็นเมนู ผัดเผ็ดหมูป่า ขาขนาดจวดขนาด กินฟ้าวกินเล้งเนี่ยขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อมันสิบ่ทันเวลาเข้างานนะพี่น้องนะเอาพี่น้องก็บอกว่า Bawyor ทำให้ดูหน่อยผัดให้ดูหน่อย มันบ่ค่อยมีเวลาพี่น้องเอ้ยบ่เวลาเวลา Bawyor เฮ็ดกับข้าวนี่ก็น้อยแล้วก็เฮ็ดแล้วปุ๊บก็เอามานั่งกินนะพี่น้องนะ มีเวลาแค่ชั่วโมงเดียวมัน เวลามันน้อยพี่น้องเอ้ยเอาคันวันหยุดวันหยัง Bawyor สิเมนูที่พี่น้องขอมาหลายที่สุดก็เป็นผัดเผ็ดปลาไหลกับผัดเผ็ดปลาดุกเดี๋ยว Bawyor ถ้าวันหยุดถ้ามีเวลาเดี๋ยว Bawyor สิผัดให้ ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเอ้าสำหรับมื้อนี้ก็ Bawyor ขอขอบคุณพี่น้องหลายที่เข้ามาเบิ่งเข้ามารับชมเข้ามาให้กำลังใจ Bawyor Bawyor ขอบคุณพี่น้องหลายช่วงนี้ก็อากาศหนาวนะพี่น้องนะเมื่อคืนนี้ก็ติดลบ ห้าองศาหกองศาพี่น้องก็ อยู่ประเทศไทยก็ดูแลสุขภาพด้วยพี่น้องก็อ่ะสำหรับมื้อนี้ก็จากลาพี่จากลาน้องเพียงแค่นี้แหละสวัสดีครับ